เฮ้ย สวัสดีครับก๊อฟนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ แล้วตามธรรมเนียมของช่องเนี่ย ผมก็จะมารีวิวโต๊ะคอม อัปเดต อัปเดตทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ ว่าผมอะซื้ออะไรมาบ้าง เปลี่ยนอะไรไปบ้าง ก็จะรีวิวพร้อมแปะพิกัดของทุกชิ้นที่ผมเคยใช้เหมือนเดิมครับ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่อันนี้ก็คือภาพโดยรวมโต๊ะคอมของผมณปัจจุบันนะครับ ถ้าเทียบกับคลิปที่รีวิวไปล่าสุดก็อาจจะไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ แต่ว่าก็มีของหลายอย่างที่อัปเดตใหญ่ขึ้นมา จริงๆผมก็พยายามจัดให้มันดูแบบเอ่อ minimal cozy ขึ้นนะ ถ้าหลายๆคนสังเกตก็ผมจะคุมโทนอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูรีวิวกันเลยดีกว่า มาเริ่มที่โต๊ะกันเลยครับ โต๊ะของผมนะครับก็จะเป็นโต๊ะไม้ประสานสั่งทำนะครับ ขนาดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณหกสิบ หนาประมาณสองเซนครับ ก็อันนี้ก็โต๊ะตัวเดิมเลยถ้าใครเห็นถ้าถามว่าใช้มานานแล้วยังแข็งแรงไหม โอ้โห ไม่มีปัญหา แข็งแรงดีมาก ไม่งอ ไม่อะไรเลยครับ ตัวโต๊ะนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะลายไม้ฟันปลาต่อกันอย่างนี้ นี่เป็นลายไม้ประสาน คือเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ของผมในห้องก็จะเป็นลายอย่างนี้แหละ ผมชอบลายอย่างนี้ แต่ถ้าใครไม่ชอบนะครับ ก็จริงๆไปดูไม้มีหลายแบบก็ได้นะ ร้านนี้ นี่เดี๋ยวผมจะแปะรูปแล้วก็ลิงก์ร้านไว้ให้นะครับ ถ้าทุกคนไปสั่งก็ ลองเลือกดูกันนะครับ ร้านนี้แบบของเขาดีจริงๆ มีทั้งโต๊ะ มีทั้งชั้นวางจออะไรอย่างเงี้ย ลองไปเลือกดูกันได้เลยครับ โต๊ะไม้อันนี้ผมก็ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ ประมาณนี้ เรียกว่าเปลี่ยนโต๊ะแล้ว คลิปที่แล้วอ่ะผมไม่ได้รีวิวขาโต๊ะ ก็อันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่มเติมสักหน่อย ก็มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ เรื่องขาโต๊ะว่าใช้ขาเดิมของ IKEA อันละประมาณร้อยหนึ่งอ่ะจะโยกไหม จะแข็งแรงไหม ตอบอย่างนี้เลยครับว่าโยกแน่นอนครับ เปลี่ยนเถอะ คือคลิปรีวิวครั้งก่อนอ่ะที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนอ่ะ ผมมาคิดว่าเอ๊ะมันมันก็น่าจะรับน้ำหนักได้แหละ แต่พอมาใช้จริง โอ้โห ไม่ได้เลย คือนั่งทำงานนั่งแค่กดคีย์บอร์ดอะไรเงี้ย โต๊ะโยกเลย คือมันน่าจะเหมาะกับโต๊ะที่แบบวางโน้ตบุ๊กวางอะไรไม่เยอะอย่างเงี้ย ทำให้มันรับน้ำหนักแข็งแรงไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ ก็ถ้าใครถามก็ผมบอกเลยว่าเปลี่ยนเถอะ เปลี่ยนเลย จริงๆผมก็มีแผนเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเล็งตัวขา IKEA ตัวนี้ไว้ นี่รุ่นนี้เลย จำชื่อรุ่นไม่ได้ ก็น่าจะขาละประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะ ประมาณนี้ ถือว่าเป็นขาที่แพงไหมก็ตามราคาแหละ แต่ผมว่าขาเนี่ยคือมันแบบแข็งแรงดีมาก ไม่มีปัญหาโยกแบบแม้แต่แม้แต่นิดเดียวเลยที่ที่เคยใช้มา แล้วก็อีกอย่างครับ มันเป็นขาที่ค่อนข้างสวยเลย ตรงด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเหมือนที่วางของ นี่ผมก็จะเอาของอะไรก็ไม่รู้กองวางกองกองไว้อย่างเงี้ยได้ แล้วก็โต๊ะตัวนี้ครับ เห็นรูปที่เขารีวิวไหม มันจะสามารถปรับระดับปรับเอียงอะไรอย่างงี้ได้ ผมก็ปรับระดับให้มันขึ้นมา step หนึ่ง เพราะว่าถ้ามันไม่ได้ไม่ได้ปรับขึ้นมาเลยอะ ผมว่ามันจำผมนะ มันเตี้ยไปหน่อย ก็ถ้าใครอยากซื้อผมก็แนะนำนะ แต่ว่าราคาแอบแรงไปหน่อย บางคนอาจจะไม่ได้อยากซื้อขาโต๊ะที่แพงขนาดนั้นไง แต่ถ้าใครสนใจตัวนี้ผมว่าดีนะ คุ้มเลย ประกอบง่ายครับ ประกอบไม่ยากเลย แล้วก็มีน็อตอะไรมาให้หมดเลย น็อตที่แบบใส่กับโต๊ะไม่หนา หรือว่าเจาะกับโต๊ะที่หนาอะไรเงี้ย มีมีหมดเลย อ่ะ ลองไปดูกันได้ครับ ขาโต๊ะของ IKEA เพิ่มความ cozy minimal ให้กับโต๊ะ นี่เป็นไง สวยเลย ต่อมานะครับก็เป็นชั้นไม้เหมือนกัน ก็เป็นชั้นวางจอผมเอง แต่ว่าผมก็เอาไปวางของหน้าคอมทั่วไปแหละ ไม่ได้เอามาตั้งจอหรอก อันนี้นะครับก็ได้มาจากร้านเดียวกับตัวโต๊ะเลย เป็นสีเดียวกันลายไม้เดียวกันเลยด้วย ก็ครบเซตเลย ขนาดนะครับก็เป็นขนาดประมาณกว้าง เก้าสิบคูณยี่สิบห้า แล้วถ้าถามว่าทำไมถึงเป็นขนาดนี้ คือตอนแรกที่ผมออกแบบโต๊ะอะนี่เดี๋ยวลองวาดให้ดู ผมอะตอนนั้นผมมีลำโพงอะนะ ผมก็ซื้อลำโพงมา ผมก็จะดีไซน์ว่าเราอยากจะวางลำโพงตรงนี้ นี่ แล้วก็จอไว้ตรงกลาง ผมก็ไปคำนวณมาเลยว่า เอ๊ะ ความยาวอ่ะ มันต้องเผื่อกี่เซน มันต้องห่างกี่เซน อะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็ไปสั่งร้านได้เลย แล้วผมก็ขอเขาดีไซน์ข้างหลังนะครับ นี่มาดูข้างหลังนิดนึง ข้างหลังผมก็จะให้มันเว้าอย่างนี้ เพื่ออะไร เพื่อที่จะเวลาผมดันให้มันไปติดโต๊ะใช่ไหม มันก็จะได้เว้าเพื่อจะมีที่ให้ไอ้ขาจับจอมันสามารถอยู่ตรงนี้ได้ นี่ แล้วก็ด้านใต้นะครับ ก็จะเป็นชั้นวางของ ผมก็จะเอาไว้ใช้ของที่จะหยิบบ่อยๆ อะไรเงี้ย อย่างเช่นพวก เอ่อ ยู เอส บี แฟลชไดรฟ์ อะไรเงี้ย ผมก็จะใส่ไว้ในนี้เลย จริงๆ ไอ้ชั้นวางจอเนี่ย ผมว่าทุกคนควรมีนะ ถึงเป็นคนที่แบบไม่ได้ใช้ขาจับจอ ก็สามารถเอาจอวางบนนี้ได้ เพื่อจะได้มีพื้นที่หน้าคอมที่ดู อ่ะ ดูสวยขึ้น ดูโล่งขึ้น อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ก็เวลาเพื่อนๆจะสั่งชั้นวางจอเนี่ย ก็ลองคิด setup ขึ้นมาก่อนก็ได้ครับว่าอยากวางจอแบบไหน อยากวางลำโพงวางของอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนๆก็ลองคำนวณดูนะครับว่ามันต้องใช้ความยาวเท่าไหร่เพื่อจะได้แบบวางได้แบบพอดีเลย อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ไปซื้อที่มันเป็นสำเร็จรูปมานะครับ อันนี้ไปสั่งร้านที่เขาแบบจะ custom ให้เราก็คือร้านนี้เลยที่ผมขึ้นไว้ให้ ราคาที่ผมได้มาก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ก็มีหลายราคา เพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูได้เหมือนเดิมเลย มาดูในส่วนของจอดีกว่า แหม อันนี้ก็ <laughs> จอเดิม จอเดียวเลย ก็จะเป็นจอ แอล จี ขนาด ยี่สิบเก้า นิ้วเป็นตัว Ultra Wide Full เอช ดี นะครับ ใช้มานานมาก ใช้ดีมาก โห ถ้าใครตามช่องผมมานะ ก็จะเห็นแค่จอนี้แหละ ผมอะไม่เคยใช้จออื่นเลย ก็คือใช้จอเนี้ยมาตั้งแต่เริ่มจัดโต๊ะคอมเลย จริงๆ น่าจะเป็นสิ่งแรกๆที่ซื้อเลยได้แหละ แต่ก่อนผมใช้โน้ตบุ๊กไง แล้วก็มาเสียบจอ ก็จอนี้แหละ โห ใช้มาน่าจะกี่ปีแล้วอะ สี่ เอ้ย สามสี่ ปีแล้วมั้ง แต่ก็รับประกันได้เลยครับว่าจอนี้ดีจริง ถ้าใครตามมาก็เออ น่าจะรู้กันอยู่ ผมมาใช้มาตั้งแต่แรก ก็เคยมีเพื่อนๆทักมาบอกเลยว่า เนี่ยดูช่องผมเนี่ย ซื้อจอนี้ตามผมเลย เนี่ยผมจะบอกเลยว่า เออ มัน มันดีจริงเห็นไหม ไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้เลยเลย ก็ใช้มาก็บอกตรงๆนี่แหละ ถ้าถามว่าเคยมีปัญหาไหม เคยมีนะ ตอนนั้นเหมือนอะแดปเตอร์ตัวเสียบมันเสียมั้ง แต่ก็อยู่ในประกันเนี่ยเขาก็เคลมให้ได้ปกติ เร็วดี เรียกได้ว่าเป็นจอทำงานเล่นเกมที่คุ้มมากนะ ราคาแค่ หกพันห้าร้อย เท่านั้นเองอะใช้ทำงานเล่นเกมงบแค่นี้ก็สบายเลยครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่อัพจอนะ ผมก็มีแผนอยู่นะ น่าจะปีหน้าผมจะเปลี่ยนจอเป็น สามสิบสอง สามสิบสี่ นิ้วเป็น โฟร์ เค เลยเนี่ยแหละ แต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูช่วงนั้นแล้วกันว่ามีตัวอะไรน่าสนใจ มา มาดูในส่วนของขาจับจอดีกว่า ก็เป็นของอะไรนะ ขาจับจอครับ ก็เป็นของ Parinx รุ่น บี เจ็ด ตัวนี้ก็ใช้มาหลายเดือนเลยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาเลย ใครอยากได้ขาจับจอเนี่ย แล้วใช้จอ แอล จี รุ่นเดียวกับผมเนี่ย ก็เป็นตัวนี้ได้เลยครับ เรื่องการรับน้ำหนักสบายเลย วัสดุขาจับจอนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะอันนี้ก็ราคาประมาณน่าจะพันต้นๆนะ ตอนช่วงที่ผมซื้อมา โดยรวมวัสดุงานประกอบอะไรเงี้ย ความแข็งแรงของมันนะก็คือโอเคเลย แล้วก็ข้อดีของขาจับจอครับ ก็สามารถทำให้โต๊ะข้างล่างเราเนี่ยโล่งขึ้นได้เลย ไม่มีขามอนิเตอร์มาให้เกะกะ แล้วก็สามารถ move จอไปที่ต่างๆ หมุนได้อย่างอิสระเลย เนี่ยเรียกว่าสายจัดโต๊ะคอมเนี่ยยังไงก็ต้องมีครับ ขาจับจอ มาทีนี้มาดูในโซนของตรงชั้นวางข้างหน้าผมดีกว่า ก็มีเปลี่ยนไปจากเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะตรงนี้ ก็อย่างแรกนะครับ ไม่รู้จะตกแต่งอะไรแบบไหน มีต้นไม้ไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นต้นไม้ปลอมนะครับ เหมือนเดิมเลยที่เคยพูดที่เคยรีวิวไป อ่ะ พูดอีกทีแล้วกัน เคยพูดไปหลายหลายคลิปแล้วว่า คือการที่เรามีต้นไม้ปลอม หรือต้นไม้จริงอะไรมาตกแต่งเนี่ยทำให้โต๊ะคอมเราสวยได้ขึ้นหลายเท่าเลยนะ คอมผมก็ไม่ได้แค่มีตรงนี้นะ นี่ก็จะมีบนเคสก็จะมี อันนี้เป็นต้นไม้จริงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นต้นไม้ปลอม ให้มันดูแบบเลื้อยๆไว้ตรงนี้ นี่แล้วก็มีบนนั้นด้วย อันนี้ก็ อันนี้ก็น่านับเป็นต้นไม้ปลอมนะ อันนี้เป็นของ Universal ครับ เป็นของที่ราคาไม่แพงนะ แต่ว่าทำให้โต๊ะคอมเราเนี่ยสวยขึ้นหลายเท่าเลย ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นของที่มันตกแต่งง่ายอ่ะ มันอยู่ที่โต๊ะคอมไหนก็ได้อะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะคอมแบบมินิมอล ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะคอมแบบโหโทนดำเข้มๆเลย หรือแบบโต๊ะแบบ อาร์ จี บี อย่างเงี้ย มันก็เข้ากันได้หมดอ่ะ ไม่รู้จะซื้ออะไร ให้เพื่อนซื้อต้นไม้ปลอมไว้ก่อนเลย ราคาต้นไม้ปลอมครับของผมก็น่าจะไม่กี่สิบบาทมั้ง จำไม่ได้แล้วอะ แต่ว่าไม่เกินร้อยแน่นอนครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิม ถ้าใครอยากตามไปดู มาดูตรงนี้ดีกว่า อันนี้ก็เป็นจอย Xbox นะครับ พร้อมกับที่วาง ก็เอามาใช้เล่นเกมเวลาว่างๆครับ เอามาตั้งข้างหน้าเลยหยิบง่ายดี ช่วงนี้เอามาซ้อม Monster Hunter อยู่ครับ ไว้รอภาคใหม่กำลังจะมา มาถึงเรื่องจอยเดี๋ยวผมขอพูดประสบการณ์นิดนึง ใครที่จะซื้อจอยไว้เล่นเกมในคอมเนี่ย ผมก็แนะนำซื้อจอยที่มันแบบดีๆ แพงๆไปเลยนะ ซื้อแบบทีเดียวจบอะจากประสบการณ์ของผมอะบางทีพวกจอยเรียกว่าอะไรที่ไม่มีแบรนด์ราคาถูกๆอะระยะการใช้งานมันมันมันสั้นอะแล้วก็ไหนจะพวกเรื่องแบบ delay ปัญหาการเชื่อมต่อเงี้ย อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะ ถ้าใครที่จะซื้อแบบโหไว้เล่นเกมจริงจังเลยอะผมแนะนำให้ซื้อจอยดีๆไปเลยนะครับ ทีเดียวจบแล้วแบบใช้ยาวๆเลย ไม่ว่าจะเป็นจอย Xbox ตัวนี้ก็ได้ หรือเป็นพวกจอย PlayStation อะไรอย่างงี้ก็ได้ ก็ลองดูครับ ราคาตัวนี้น่าจะประมาณพันกว่าบาทนะจากถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวผมขึ้นราคาไว้ให้ มา มาฝั่งนี้ครับ นี่ถ้าใครเห็นน่าจะคุ้นๆกันดีครับ เป็นเจ้า Calcifer จาก Studio Ghibli นั่นเอง ถ้าใครเป็นแฟนคลับ Ghibli ก็น่าจะรู้จักดี อันนี้เป็นงานเรซินนะครับ นี่ดูดิ ดูเนี่ย ดู detail ดูความใส ดูรายละเอียดของมันก็คือ หูสวยมาก และตัวนี้นะครับก็สามารถเปิดไฟได้ด้วย โดยที่จะต้องเสียบสายด้านหลังนี้ นี่แล้วก็กดสวิตช์เพื่อเปิดไฟได้เลย ผมก็จะมาตั้งโชว์หน้าคอมแบบสวยๆอย่างนี้เลย ผมได้มาจากร้าน Toy Story นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองทักร้านไปได้ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้มันจะมีอยู่ไหมนะ เพราะว่าออกมาค่อนข้างนานแล้ว ราคาณวันที่ผมได้มาประมาณ สองพันแปดร้อย ครับ ไม่รู้ว่าของยังมีอยู่ไหมนะ ก็ลองดูก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าใครสนใจไอตัวไฟ Calcifer เนี่ย มันมีหลายแบบหลายเวอร์ชันมากเลยนะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปดูได้ เป็นโมเดลตั้งโชว์สวยๆงามๆเฉยๆครับ และถ้าใครสงสัยนะครับว่าไอ้เจ้า Divoom time box ผมมันหายไปไหนเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่าน้องได้ตุยไปแล้วครับ น้องได้จากเราไปแล้ว เพราะว่ามันแบตมันเสื่อมไปแล้วอะมันชาร์จไม่เข้าอะไรเลยอะผมก็เออไม่เป็นไรช่างมันอะก็ขี้เกียจเอาไปซ่อมอะไรด้วยแหละ ใช้มาโหนานมากอะผมว่า สี่ห้า ปีอะก็ถือว่าทนกับเรามาเยอะแล้ว มาดูอีกอย่างก็คือลำโพงครับ ก็ยังเป็นลำโพง Harman Kardon Sound หกสี่ เหมือนเดิม เป็นลำโพงที่แพงแล้วดีในความคิดของผมนะ ในความคิดของผมคนเดียว เสียงดี เสียงใส เบสดีมาก ที่สำคัญก็คือ ซื้อเพราะว่ามันสวยครับ เวลาเลือกลำโพงเนี่ย ผมเลือกที่มันสวยนะ มาเป็นอันดับแรกเลย มากกว่าที่มันเสียงดี ก็จริงๆเคยมีพูดไปนิดนึงแล้วแหละ เออ ตัวเบสเนี่ยของลำโพงผมก็จะตั้งไว้ตรงนี้พร้อมกับขาตั้งมาเลย แล้วก็ตัวลำโพงที่ออกมาสองข้าง ผมก็จะ setup ไปตรงนี้ เหมือนที่ผมบอกไปตอน เอ่อคิด setup ของตัวชั้นวางเลย ผมว่าถ้าใครจะซื้อไปตกแต่งคอมเนี่ยก็ดีนะ เนี่ย <laughs> ผมผมก็ซื้อมาแต่งคอมนี่แหละ คือตอนนั้นที่หาลำโพงอ่ะ ก็ไม่ได้คิดนะ ว่าอยากได้ลำโพงที่เสียงดี คือคิดเลยอย่างแรกอยากได้อะไรก็ได้ลำโพงที่มันสวยอ่ะ ถ้าใครอยากซื้อไปตกแต่งก็ดู reference การวางของผมเป็นเป็นแนวทางเฉยๆก็ได้ นี่มันก็จะวางได้แบบนี้ ราคานะครับก็ประมาณหมื่นต้นๆครับ ส่วนขาตั้งก็จำไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นราคาไปให้ เป็นของที่ซื้อมาก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายเงินนะ เสียงดีแล้วก็สวยครับลำโพง Harman Kardon ต่อมาเป็นอุปกรณ์ที่ผมใช้ทำงานกันบ้างดีกว่า ว่า setup ของผมเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ แน่นอนก็คือเป็นแผ่นรองเมาส์ มีคนถามมาเยอะมากหน้านี้ว่ามันคือแผ่นอะไรยังไง ก็มันคือแผ่นรองเมาส์ที่เหมือนเป็นขุยๆเป็นผ้าสักหลาดอย่างเงี้ย เอ้ยมันเรียกว่าผ้าเลยนะ ผ้าลูกฟูกผ้ากำมะหยี่อะไรนั่นแหละ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นที่รองกันลื่น อันนี้ก็คือหนึบมาก บางทีแบบต้องใช้แรงดึงนิดนึงอะดีไซน์กับสีเนี่ยมันค่อนข้างสวยเลย เนี่ยบอกแล้วว่าผม <laughs> ซื้อของเน้นดีไซน์ไว้ก่อน ฟังก์ชันการใช้งานเอาไว้ที่หลัง แต่ผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่เหมาะกับการเล่นเกมพวก เอฟ พี เอส เลย ถ้าใครจะเล่นเกมแบบต้องการความเร็วเมาส์อะไรเงี้ย คือมันมันมันไม่จะพูดไงดีอะคือมันไม่ได้เลยอะคือมันใช้อย่างนั้นไม่ได้เลยอะมันใช้แค่แบบเอาไว้เลื่อนเมาส์ทำงานทั่วไปอะไรเงี้ย มันไม่สามารถแบบเล่นเกมที่แบบต้องใช้ speed ใช้เมาส์ลื่นๆเงี้ยไม่ได้ เพราะว่าด้วยตัวมันไม่ได้ลื่นครับ ตัวมันเป็นขุย ใครที่ชอบเล่นเกมเนี่ย ผมว่าหนีไปได้เลย แต่ถ้าใครเอามาทำงานทั่วไปอะทำงานกราฟิกทำงานตัดต่อทำงานทั่วไปแบบผมเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าเป็นแผ่นรองเมาส์ที่สวยดี ราคาก็ ประมาณหลักร้อยครับ เดี๋ยวผมก็ขึ้น แล้วก็แปะพิกัดไว้ให้เหมือนเดิม ต่อมานะครับ เป็นคีย์บอร์ดของผมเอง Wobkey Rainy เจ็ดสิบห้า โอ้โห ถ้าย้อนกลับไปที่แล้วที่ผมรีวิวนะ ผมมันใช้ตัวตัว Mongeek เอ็ม วัน อยู่ ตัวนั้นว่าดีเลยนะ ดีมากนะ ผมอวยไว้ยับเลยที่ผมรีวิวอะแต่ว่าตัวนี้นี่ Rainy เจ็ดสิบห้า ตัวนี้ดีกว่าเดิมเยอะเลย จะเห็นว่าผมมา setup เป็นตัวหลักแล้ว นี่ แต่ว่าเจ้าตัว Mongeek ยังอยู่นะ ผมก็เอาตั้งโชว์ไว้นี่ ถ้าถามว่าไอตัว Rainy เนี่ยมันดียังไง อย่างแรกเลย ผมมาชอบดีไซน์การออกแบบมาก พวก detail ลวดลายอะไรเงี้ย แล้วก็ชอบสีด้วย เป็นคนชอบคีย์บอร์ดแบบเรียบๆ ไม่ได้ชอบแบบมีจอ มีไฟ อาร์ จี บี เยอะๆ แล้วก็ชอบพวก feeling การสัมผัสมันด้วยครับ ถ้าเทียบกับตัว Mongeek เนี่ย เสียงมันจะต่างกันแบบนิดนึง แต่มันเป็น linear switch เหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ดิ ผมแบบชอบ feeling การกดการสัมผัสของตัวเนี้ยมากกว่าเลย แต่ต้องบอกนะครับว่า <laughs> คีย์บอร์ดตัวเนี้ยผมไม่ได้ซื้อเองนะ ผมได้สปอนมา แต่ผมก็บอกเลยว่ามันดีจริง มันดีมาก ถ้าไม่ดีผมไม่เปลี่ยนจากตัว Mongeek มาเป็นตัวนี้หรอก อันนี้ก็คือ setup หลักปัจจุบันนะผมก็ใช้ตัวนี้ตลอดเลย ผมก็เคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะ ก็ลองไปดูกันได้ครับ ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ราคาประมาณน่าจะ สามพัน มั้งประมาณนั้นน่ะ แต่ว่าผมบอกเลยว่าดีมาก ดีเกินราคา ผมอะเคยมีโอกาสได้ลองคีย์บอร์ดแพงๆนะ แต่ว่าสุดท้ายก็ตัวเนี้ยมันชอบที่สุดแล้วอะ แล้วก็กลายเป็นคีย์บอร์ดลูกรักของผม ในปี สองพันยี่สิบสี่ เลยตอนนี้ ซื้อเลยซื้อเลยแนะนำมีหลายราคา มีหลายสีด้วย อันนี้ผมแบบผมอวยจริง ถึงแม้ผมจะไม่ได้ซื้อเองแต่ผมใช้เองแน่นอน ที่รองข้อมือก็เป็นขนาดเดิมครับ เหมือนเดิมเลย เป็นไม้แท้ จำไม่ได้นะไม้อะไรนี้ ผมก็สั่งร้านให้ออกแบบมาขนาดไซส์เหมาะกับคีย์บอร์ด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ราคาน่าจะประมาณไม่กี่ร้อยเนี่ยแหละ เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ ต่อมาก็เป็นเมาส์นะครับ และจะเป็นใครไม่ได้นอกจาก Logitech mx Master สาม เอส เหมือนเดิมเจ้าเดิม และถ้าถามว่ามันดียังไง มันดีจนผมต้องซื้อเพิ่ม นี่ งงดิ หลายๆคนงงว่าซื้อเพิ่มซื้อทำไม ซื้ออะไร คืออันเก่าอ่ะ ผมใช้จนมันมันพังมั้ง ใช้จนแบบปุ่มมันพังแล้วอ่ะ แต่มันก็ยังกดได้นะ แต่มันได้แบบเบิ่นๆอ่ะ มันเมาส์เบิ่นอ่ะ ก็เลยซื้อตัวใหม่มาเลย คิดดูดิ ใช้พังอ่ะ แล้วยังชอบติดใจอ่ะ จนซื้อรุ่นเดียวมาเพิ่มอ่ะ บอกเลยว่ามันคือเมาส์ทำงานตัวจบที่แท้จริงของสายทำงานนะ ใครที่เคยดูหรือเคยใช้เมาส์พวกเมาส์ ergonomic มาเนี่ย สังเกตนะครับว่ามันก็จะมีหลายดีไซน์ ทั้งแบบเอ่อองศาเอียงน้อย องศาเอียงเยอะ หรือที่จะแบบเป็นเหมือนแทบจะเป็นแท่งปากกาอยู่แล้วอะ ส่วนตัวผมก็เคยใช้มาหลายทรงนะ อย่างเช่นทรงแบบนี้เหมือนกัน อันนี้มันก็จะแบบองศามันจะตั้งขึ้นมากว่าตัว mx Master หน่อย แต่ใช้ไปใช้มาผมว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ รู้สึกเมื่อยกว่าเดิมด้วยซ้ำ แต่พอมาเป็นไอตัว Logitech mx Master เนี่ย เอ้ย ผมว่าโอเคกับมันมากเลยอะ ทั้ง feeling การจับทั้งองศาของมันคือทุกอย่างเลยอะ ใช้งานนานๆแหละ ไม่ได้รู้สึกเมื่อยเลย เออ มีปุ่มเยอะ ตั้งมาโคร ตั้งปุ่มอะไรอย่างงี้ได้ เรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อการทำงานที่แท้จริง ใครหลายๆคนนะครับ ก็น่าจะเห็นพวกแบบ เอ่อ อินฟลูเอนเซอร์ พวกจัดโต๊ะคอม จัดโต๊ะทำงาน แม้แต่ช่องไทยช่องต่างประเทศก็ชอบใช้ตัวนี้กัน ก็มันดีจริงอะที่ผมใช้มา เออ ไม่รู้นะว่ามันมีเมาส์ที่ดีกว่าตัวนี้หรือยัง แต่สำหรับผมที่เคยใช้มาโดยส่วนตัวนะ อันเนี้ยคือดีที่สุดละ ราคาก็ สามพัน กว่าบาทนะครับ แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นด้วย ผมเคยกดดูราคาได้มา สองพันเก้าร้อย แล้วตอนนั้นก็ค่อนข้างถูก รอซื้อช่วงพวกแบบที่ลดราคาก็ได้ครับ อ๋อ ลืมบอกไปว่ามันเล่นเกมไม่ค่อย work ครับ ถ้าใครจะซื้อมาทำงานเลยเล่นเกมไปด้วย เพราะว่ามันหนัก เออ มา อันนี้ก็เป็นคอมอัปเกรดของผมนะครับ เปลี่ยนมาจากเดิมค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าหลายอย่างก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวพวกเรื่องสเปคเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะแปะเอาไว้ให้นะครับ จำไม่ได้จริง เดี๋ยวผมไปจดมาให้ก่อน แต่ว่าสเปคจริงๆก็ทั่วๆไปครับ ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น ก็คือใช้ทำงานมากกว่า อ่ะ เล่นเกมนิดหน่อย โดยตอนที่ผมเลือกมาเนี่ย ก็จะเน้นสวยมากกว่าเน้นแรงนะครับ ก็หลายๆอย่างทั้งเคส พัดลม ชุดน้ำ พวกเรื่องไฟอะไรอย่างเงี้ย คือผมก็คิดมาแล้วว่าอยากได้คอมสเปคในแนวนี้ เน้นสวยไปก่อนไม่ต้องแรงมากก็ได้ เน้นเป็นคอมสีขาวสายสีขาวอะไรอย่างเงี้ย สำหรับผมนะ ถ้าคอมสวยอะ คือเวลาแค่มาตั้งโชว์เวลาทำงานมองไปมันก็รู้สึก เออ มันดีอะ มันมีความสุข มองคอมสวยๆ ไฟสวยๆ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ต้องเป็นคอมที่แบบโหแรงสุดตัวท็อปสุดก็ได้ครับ แค่เป็นคอมที่เราพอใจอะว่ามัน มันสวยแล้วมันก็พอใช้ได้อะ อันนี้ก็ผมก็โอเคแล้ว ผมก็จะแต่งให้มันเป็นแบบคล้ายลักษณะของเคสตู้ปลาสีขาว เป็นไฟ เป็นไฟ warm หน่อย สายถักสีขาวอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นแนวที่ผมชอบนะ จริงๆก็ความชอบใครความชอบมันแหละ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ชอบแนวนี้ก็ได้ เพื่อนๆอาจจะชอบแบบโหเน้นฮาร์ดแวร์แรงไว้ก่อน พวกหน้าตาก็อาจจะอีกแบบนึง อาจจะไม่ได้เน้นความสวยมากอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ความชอบคน ถ้ามันเล่นเกมทำงานแล้วเพื่อนๆมีความสุขกับการจัดโต๊ะคอมการเล่นเกมอะไรเงี้ย ก็ดีเลยครับ ถ้าถามว่าจะเพิ่มอะไรในคอมผมไหม ก็มีนะ มันมีพัดลมที่ผมจะไม่ได้ติดข้างบนอีก อืม ก็แค่นั้นแหละ ถ้าอัปเกรดอีกทีก็คงเปลี่ยนเป็นแบบ ซี พี ยู Gen ใหม่ เมนบอร์ด Gen ใหม่ แรม Gen ใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกครับ ก็เปลี่ยนตอนไหนก็ได้อะ ผมว่าเอางบส่วนนี้ไปทำอย่างอื่นก่อนก็ดี ถ้าคอมมันยังใช้ได้อยู่นะ ก็ไมค์นะครับ ก็เป็นไมค์ Fifine เค หกเจ็ดแปด เหมือนเดิม ตัวเดิมที่ก็ยังใช้อยู่นะ มีคนบอกว่าเสียงมันไม่ค่อยดี ผมก็ลองปรับดูนะ แบบวิธีปรับวิธีพูด ปรับ setting อะไรอย่างเงี้ย จริงๆมีแผนจะที่จะเปลี่ยนไมค์เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน ถ้ามันพังแล้วมันไม่อยากใช้ตัวนี้แล้ว ก็ทิ้งเลย เออ ก็ถ้าใครสนใจไมค์ตัวนี้ ราคาก็ไม่แพงครับ น่าจะหลักพันกว่าบาทนี่แหละ เป็นไมค์แบบเริ่มต้นน่ะ ก็ยังใช้ได้ดีนะ ยังใช้อัดนู่นอัดนี่ได้สบาย ส่วนขาไมค์ครับ ผมเปลี่ยนจากขาไมค์เดิมให้เป็นสีขาว มาเป็นอันนี้ บอกเลยว่า โอ้โห ความรู้สึกต่างกันเยอะ อันนี้เป็นของ น่าจะอ่านว่า Lift Professional นะ เป็นขาไมค์อลูมิเนียมครับ เป็นขาไมค์ที่ราคาค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะ ราคาน่าจะประมาณ หนึ่งพัน ปลายๆ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ แต่ว่าคือผมไปดูรีวิวดูอะไรอย่างงี้มาไง คนก็บอกว่าดี คนใช้เยอะอะไรอย่างงี้นะ คุ้มราคาอะไรเงี้ย ก็เลยลองซื้อมา เฮ้ย โอ้โห ของเขาดีจริงว่ะ คือวัสดุความแข็งแรงดีมาก เพราะว่าเป็นขาอลูมิเนียมด้วย แล้วก็มันสามารถปรับโปรไฟล์ได้ครับ ให้มันสูงหรือว่าให้มันต่ำ ผมก็จะไว้อะไรอย่างเงี้ยแหละ ก็เก็บง่ายใช้ง่ายมาก ถ้าเป็นตัวเดิมผมอะ เวลาเก็บใช่ไหม มันจะบังไอตัว มันจะบังไอตัวแผ่น IKEA ผมอะ เวลาไปหยิบของอะไรมันยาก อันนี้ก็คือมันจะซ่อนไว้แบบมุมแค่ตรงนี้เลย รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่านะที่ผมซื้อมาเลย ไอ้ขาไม้เนี่ย ไอ้ขาไม้เนี่ยราคาจะเท่าไม้อยู่แล้ว แต่ก็โอเคครับ ขาไม้ตัวเนี้ยสามารถเอาไปหนีบโต๊ะได้ หรือว่าจะเจาะโต๊ะได้ เขาก็มีอุปกรณ์มา support ให้หมดเลย ผมก็จะหนีบไว้ตรงนี้ นี่ตัวหนีบเขาก็แข็งแรงนะครับ มีตัวรองมีอะไรให้หมดเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องจะหนีบได้ไหมโต๊ะเป็นรอยไหม ประมาณนี้ไหม desksetup ทั้งหมดของเรา ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูที่สนับสนุน เพื่อนๆที่ทักมาแนะนำที่ทักมาถามอะไรเงี้ย ผมก็ตอบหมดนะ มีการมาแบ่งปันข้อมูล มีการมาถามนู่นนี่ มีการมาส่งรูปที่ setup มาอวดก็มีนะ ก็ทักมาได้นะครับ ทักมาถาม ทักมาอะไรก็ได้ ผมก็ชอบพูดคุยเนี่ย สนุกดี เหมือนได้แลกเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ด้วย แลกเปลี่ยนสไตล์ ได้แลกเปลี่ยนของที่ใช้ ปัญหาที่ใช้แบบ หรือสิ่งที่ชอบอะไรเงี้ย จะหมด สองพันยี่สิบสี่ แล้ว ก็โต๊ะคอมผมก็ยังคงเป็น setup นี่แหละ เดี๋ยวปีหน้าจะมีอะไรอัปเดตมาเพิ่ม เดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายให้ดูเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่อยากสนับสนุนผมก็ง่ายๆครับ ก็แค่ดูช่องผมกดไลค์คอมเมนต์หรือว่ากดซื้อสินค้าตามลิงก์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมในอีกรูปแบบหนึ่ง ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนแต่งโต๊ะคอมให้สนุกไปแล้วครับ